ไปหนูไป
เข้าปาก
ผมพูดจริงนะผมผมคิดช้าไปประมาณครึ่งนาทีผมกะจะเดินไปเลยผมกะจะเอาฮาเลยกะจะเอาแป้งมาเต็มที่เลยโปะหน้ามา
ชีวิตคนเราขายหรือปะอะไรนะเรียกอะไรนะ
แพ้โอ้ยเย็นที่หายแป้งเย็นเลย
แล้วแล้วแล้วพี่คิดว่าผมไม่เย็นเลยที่ป้ายมา
ที่อะไรนะ ที่มือที่จับกันเหรอ
นี่
ไม่ที่เพิ่งหมายความว่าไง
พี่เช่บอกว่าชีชีวิตคนเราอ่ะขาดอะไรรู้ไหม
ดาดัน
เมื่อสุริยนต์
เออแมวร้องร้อง
สนธยา
แมวร้องเพลง
เปาร้องน้องเปาร้องสุดยอด
แมวร้องเพลงฟังหน่อย
เสียงแหบไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวฟิล์มได้ก่อน
เอ้ยถ้าเสียงถ้าเสียงแทบก็ต้องสิริพร
อ่าสิพรสิพรเพลงอะไรสิ
เป็นจังไดก็นอกความหักเป็นจังไดก็นอกความหัก
หนูจะเล่าอะไรให้ฟังพี่พุทธ
เออเมื่อกี้เรียก
แต่มันเย็นจริง
อะไร
นี่
เภสัชเปล่าเภสัช
อะไรอะ
ไม่ได้
โปรเทคสุดเย็น
ตัวเย็นเลยเย็นคนลุก
ไหนนี่หน้าแกวะเนี่ย
เอ้าก็ไว้หน่อย
หุบตาไม่ลงเลยเนี่ย
ทั้งคืน
ใจอะไร
กุญแจรถ
ก็บ้านเรา
ไม่ใช่เรากุญแจรถเอาไว้ในรถ
เอ้าก็บ้านเรารถมันอยู่กับรถนี่กุญแจบ้านก็อยู่
แจรถจะไปไข่กับประตูรั้วแล้วไงล่ะ
ก็บ้านเรา
เอ๊ะไอ้นี่เอ๊ะไอ้นี่
ที่นี่ที่นี่ไม่มีใครยุ่ง
ไม่
ขอเพลงนึง
ไม่พูดจริงอย่าอย่าอย่าพูดดังไปเดี๋ยวขโมยจะรู้
มือ
ทุกคันเลยคาหมดเลย
เอาเมียวนั่งดีหันตมา
อย่าคนไหนขับได้หมดเลย
เมื่อสุริยนต์
เอ้าเอ้า
ยามสนธยา
เอาซอฟซอฟ
เรานกการ้องไม่ออกมาสู่ลัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียดัง
ป่าชะนี
เดี๋ยวหยุดเลยวางมันจะดูนาฬิกาตอนนี้ตอนเมื่อวานนะถูกหวย
ทำไมวะ
มันหยิบ
ห้าหนึ่ง
สองสามห้าหนึ่งตรงตรง
ถ้าเจ็ดสามเนี่ยข้างบนเลยแล้วไม่มี
นาฬิกามีไม่เจ็ด
เหมือนเปาบุญจินพี่เช่
พี่เช่เหมือนเปาบุญ
เหมือนเปาบุญจินเลยอ่ะ
รู้ป่าวว่าจินชอบขี่รถอะไร
ขี่รถอะไร
เปาบุญจิน
ยอมจิน
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ยโส
เอาดิพึ่งพึ่งไม่รู้
อะไรวะไม่เอา
เปาจินชอบขี่รถอะไร
มอไซค์
โจไม่รู้จริง
อะไร
ยังไงพี่
ขี่รถอะไร
เปาบุญจิน
ไม่ใช่ เปาจินชอบขี่รถอะไรแดวู
ตอนออกมาแล้ว
ลูกน้องมันไม่ใช่
ไอ้หู
ไอ้จันเจ้า
ลูกน้องมันจะพูด
ใช่ไอ้คนไอ้คนไอ้คนข้อพาย
จินชอบไง
เออพี่นี่แล้วไอ้
เด ว
อะไร
ไอ้คนข้อพาย
ตอนนี้น้ำตากูไหลแล้ว
พี่เช่ไปเอาแป้งอะไรมา
กั้งอยู่
พี่เช่
แลมโบกินี่
แป้งเย็นโพเทคอ่ะ
พี่วุฒิแสบไหม
ผมชอบ
พี่วุฒิไปขยี้ตาตาพี่แดง
ไอ้เบี้ยว
ไม่ใช่
อาบน้ำแล้วนั้นทาแป้งแล้ว
แลมโบกินี่
สบายแล้วดูดิ
แรงสุดนะ
เป็นรถยังไง
แล้วแป้งมันทาทำไมไม่เข้าใจ
ตรงไหนมันจะเป็น
พี่ดาไม่ดูหน้าพี่ดาจะดู
ไม่ได้มุกก็ผมอ่านข่าว
พี่ดา
เหมือนเฟอร์รารี่ไงอ๋อที่โดนยิงฮะเออนั่นแหละ
เพิ่งดูดิ
ก็มันมันมันออก
ขับเฟอร์รารี่ไป
ไม่ใช่
เฮ้ย
ขับเฟอร์รารี่
เบนซ์ที่โดนยิง
ขับเฟอร์รารี่ไปแดก
ช่วยเช็ดหน้าตัวเองหน่อยได้ปะ ตลกอ่ะ
เฮ้ย ถ่ายถ่ายไว้ให้ให้สีมันดู
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ยไอ้วุฒิควันออกแป้งออกปากเลยวะ
ไม่ผมว่าเขา
แท้แท้แดง
ไม่
แท้แท้
สิบล้านนะระบบ
อุ้ย
ใช่ไงมันนี่มันแพง